ทำไมเรามองกระจกแล้วไม่เหมือนในรูปถ่าย เคยไหมส่องกระจกแล้วคิดว่าหน้าก็ดูโอเคนะ แต่พอเปิดรูปถ่ายขึ้นมากลับรู้สึกว่านี่มันใคร คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เพราะคุณหน้าตาเปลี่ยนไป แต่เป็นเพราะสมองของคุณกำลังหลอกคุณอยู่ วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบว่าทำไมภาพในกระจกถึงไม่เหมือนกับภาพในรูปถ่าย ทั้งที่เป็นหน้าเดียวกัน และเมื่อรู้คำตอบคุณอาจมองตัวเองต่างออกไปตลอดชีวิต กระจกกับรูปถ่ายไม่เหมือนกันตั้งแต่ต้น กระจกคือภาพสะท้อน มันไม่ได้แสดงหน้าคุณแบบที่คนอื่นเห็น แต่มันแสดงหน้ากลับด้านซ้ายขวา ขณะที่รูปถ่ายคือภาพจริงจากมุมมองของคนอื่น ถ้าคุณมีหน้าตาไม่สมมาตร เช่น คิ้วข้างหนึ่งสูงกว่า มุมปากยกไม่เท่ากัน ดั้งเอียงเล็กน้อย กระจกทำให้คุณชินกับเวอร์ชั่นกลับด้าน แต่รูปถ่ายจะเผยเวอร์ชั่นที่คุณไม่คุ้น สมองชอบสิ่งที่คุ้นเคย มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่า มนุษย์มักจะรู้สึกว่าใบหน้าที่คุ้นเคยดูดีกว่า คุณเห็นหน้าตัวเองในกระจกทุกวันหลายปีสมองจึงบอกว่านี่แหละคือหน้าที่ถูกต้อง แต่รูปถ่ายคือหน้าที่คุณไม่เคยเห็นบ่อย สมองจึงรู้สึกว่ามันแปลก และตีความว่าดูไม่ดี นี่เรียกว่า Mere Exposure Effect ยิ่งเห็นบ่อย ยิ่งชอบ กล้องไม่ได้เห็นคุณเหมือนตาคน กล้องถ่ายรูปไม่เหมือนดวงตามนุษย์ ปัญหาหลักคือเลนส์ เลนส์มุมกว้างจะทำให้จมูกดูใหญ่ หน้าดูบาน สัดส่วนเพี้ยน โดยเฉพาะกล้องมือถือที่มักใช้เลนส์กว้าง ตาคนเรามีมุมมองใกล้เคียงเลนส์ 50 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สมจริงกว่า ดังนั้นรูปถ่ายอาจไม่ใช่คุณจริงๆ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เลนส์สร้างขึ้น กระจกมีการเคลื่อนไหว แต่รูปถ่ายหยุดเวลา เวลาคุณส่องกระจก คุณไม่ได้เห็นแค่หน้า แต่เห็นการเคลื่อนไหว สีหน้า แววตา รอยยิ้ม สมองชอบภาพที่มีชีวิตและตีความว่ามันดูดีขึ้น แต่รูปถ่ายหยุดคุณไว้ในเสี้ยววินาทีที่อาจเป็นหน้ากำลังขยับ ตากำลังพริบ ปากยังไม่เข้าที่จึงดูแปลก แม้คุณจะดูดีในชีวิตจริง ความคาดหวังของตัวเองทำร้ายเรา เรามักเป็นคนที่ตัดสินตัวเองโหดที่สุด เมื่อเห็นรูปถ่าย สมองจะเริ่มจับผิด ขยายจุดด้อย เปรียบเทียบกับภาพจำในกระจก ในขณะที่คนอื่นแทบไม่สังเกตสิ่งเหล่านั้นเลย สิ่งที่คุณเห็นว่าแย่อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ ความจริงที่ปลอบใจที่สุด งานวิจัยพบว่าคนอื่นมักมองคุณดูดีกว่าที่คุณคิด เพราะพวกเขาเห็นคุณแบบเคลื่อนไหว เห็นบุคลิก เห็นพลัง เห็นรอยยิ้มจริงไม่ใช่ภาพนิ่งมุมเดียว ดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบหน้าตัวเองในรูป มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่สวย คุณไม่หล่อ มันแค่หมายความว่าคุณกำลังมองตัวเองจากมุมที่สมองไม่คุ้นเคย ครั้งหน้าถ้าคุณส่องกระจกแล้วรู้สึกโอเค แต่ไม่ชอบรูปถ่ายของตัวเอง จำไว้ว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และไม่ใช่ตัวคุณทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องสวยในรูปเพื่อมีคุณค่าในชีวิตจริง ถ้าคุณชอบคลิปแนวจิตวิทยา ความรู้ และเรื่องใกล้ตัว อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่สมองของคุณไม่เคยบอกคุณมาก่อน